สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราจะไปดูเทคนิคในการซ่อมสีนะครับ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์และเครื่องมือกันก่อนครับ อุปกรณ์ อันที่หนึ่งครับ ปูนยาแนว number 0772 เกียงโป๊ กระดาษทราย แปรงลวด พู่กันชนิดต่างๆ สีเก็บงาน สีมะฮอกกานี สีรองพื้น สีย้อมไม้คอนวูดชนิดโปร่งแสง สีเคลือบโปร่งแสงชนิดเงา ท่านผู้ชมครับ ลำดับต่อไปนี้นะครับ จะเป็นเทคนิคในเรื่องของการปฏิบัติแล้วครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าสี2อย่างเลยนะครับ อย่างแรกก่อนครับท่านผู้ชมครับ เทคนิคในการซ่อม งานสีน้ำชนิดทึบแสงทำยังไงบ้าง เริ่มขั้นตอนแรกก่อนครับ เราใช้ปูนยาแนวนะครับ ผสมน้ำพอหมาดครับนำมาโป๊นะครับ โป๊ให้นูนเข้าไว้ ระยะเวลาในการแห้งไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นครับ เราใช้กระดาษทรายครับทำการปรับแต่งครับ พอปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนอันนี้ครับถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ก็คือเราใช้แปรงลวดครับ ลักษณะก็คือทำให้เกิด ลายเสี้ยนไม้ เมื่อเวลาเราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เราใช้รองพื้นครับ เอามาทานะครับ หลังจากนั้นครับ เรามีสี เก็บงานนะครับ เราใช้พู่กันครับ ลงไปแต้มนะครับ ถ้ากล้องแพนลงมาดูใกล้ๆครับ จะแทบจะไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ครับเราเรียกว่าเทคนิคในการซ่อมสี นะครับ เป็นสีน้ำชนิดทึบแสงครับ อีกส่วนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเป็นสีน้ำชนิดโปร่งแสงนะครับ สีน้ำชนิดโปร่งแสงครับ ไม่ว่าจะเกิดในเรื่องของ การเก็บหัวสกรูเองก็ดี การที่มีอะไรไปหล่นหรือบิ่นหรือเป็นร่องนะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันครับ เริ่มโดยใช้ปูนยาแนวนะครับ ปูนยาแนวผสมน้ำพอหมาดนะครับนำมาโป๊ตรงบริเวณที่เป็นหลุม โป๊ในลักษณะก็คือให้นูนเข้าไว้ พอแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้กระดาษทรายครับทำการขัด หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ เราใช้แปรงสร้างลายทำในลักษณะก็คือฝนไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้เกิดลายเสี้ยน เมื่อแห้งแล้วครับท่านผู้ชมเหมือนเดิมเลยครับ เบอร์1ครับใช้สำหรับรองพื้นนะครับ เมื่อเวลาแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราทิ้งไว้สักครู่นะครับ หลังจากนั้นครับ เราใช้เบอร์2ครับท่านผู้ชมครับ นะครับ แล้วก็ทา นะครับ ถ้ากล้องแผนลงมาลึกๆนี่จะเห็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เรียบสนิทเลย นะครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อแห้งแล้วครับ เบอร์3ครับ อีกหนึ่งรอบ เป็นอันว่าจบ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในเรื่องของเทคนิคการซ่อมสีไม้คอนวูด ง่ายใช่ไหมครับไม่ได้ยุ่งยากเลย อย่าลืมนะครับเรามี2ช่องทางในการติดต่อกัน ช่องทางแรกครับเรามี call center นะครับ1732แล้วกด4อีกหนึ่งช่องทางครับเรามี Line @CONWOOD THAILAND นะครับสำหรับในวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ